ต่อนะครับ ไม่เอาจริงเป็นครูที่เอาจริงเหมือนกันนะฮะแต่พอปล่อยแล้วนั่งคุยไม่ยอมออกนะข้อใดกล่าวถูกต้องเกี่ยวกับการเคลื่อนที่แบบ projectile นะครับมาดู เก๋ๆฟังเพลินๆนักเรียน มีการเคลื่อนที่ด้วยความเร่งคงตัวนักเรียนการเคลื่อนที่แบบ projectile นักเรียนต้องโน้ตไว้นะโน้ตไว้เลยนะครับว่าจะต้องมี2แกนเสมอ โน้ตไว้มี2แกนเสมอ ไม่ว่าจะกล่าวอะไรจะต้องระบุแกนให้ชัดเจนนะฮะว่า นักเรียน ความเร่งของตัวความเร่งแกนไหนเธอก็ต้องถามโจทย์กลับเอาแกนไหนเพราะมันมีความเร่ง2แกน มันมี ay กับ ax เอาอันไหน นักเรียนมันคงตัวจริงไหม นะครับอันนี้คงตัวจริงเพราะเท่ากับค่า g แต่อันเนี้ยเขาเรียกเป็นศูนย์นะไม่ได้คงตัวนักเรียน นะครับนักเรียนก็โน้ตไว้นะครับว่า ax เนี่ยเป็นศูนย์ ส่วน ay เนี่ยมันเป็น g มันเป็นค่า g นักเรียนเพราะนั้นถามว่าคงตัวไหมอันนี้คงตัวที่เลข10หรือ 9.8 ที่เคยเรียนมา แต่เนี้ย เขาเรียกเป็นศูนย์นักเรียนนะเขาเรียกเป็นศูนย์เพราะนั้นถ้าถามว่าคงตัวไหมไม่คงตัวนะครับคงตัวก็ต้องมีค่าคงที่ค่าหนึ่ง อันนี้คงตัว อันนี้เขาเรียกคงตัวโน้ตไว้โน้ตไว้อันนี้เรียกคงตัวเพราะว่า10หรือ 9.8 อันนี้เขาเรียกเป็นศูนย์ ex เนี่ยเป็นศูนย์ ทิศทางการเคลื่อนที่ทำมุม0ถึง180กับแรงที่กระทำนะครับ0ถึง180นักเรียนคำว่า0ถึง180หมายความว่าอะไรนะครับสมมติครูเตะลูกบอลนะ ถ้าครูเตะไปแนวแกนราบนักเรียนแบบนี้ แบบนี้เขาเรียก0องศาแรงก็ไปข้างหน้าแรงก็ไปข้างหน้า แต่ถามว่าศูนย์จริงไหมถ้าเป็นศูนย์เฉยๆมันต้องเป็นอะไรนะเนี่ย มันต้องเป็นแนวราบธรรมดาเนาะ อันนี้0องศาถ้าเธอเตะ0องศาเนี่ยเป็นแนวราบนะอันนี้ไม่เกี่ยวแล้วนะ อันนี้นักเรียนสมมตินักเรียนออกแรงทางนี้นะการเคลื่อนที่ก็ไปทางนี้ มันก็ไปข้างหน้าที่มุม0องศาเพราะนั้นนี่เก็บไว้ก่อนถ้ายังไม่ชัวร์ก็เก็บไว้ก่อนเป็นปริศนาไว้ก่อนปึ๊บงงนะ แนวการเคลื่อนที่เป็นรูปพาราโบลาใช่เลยคาโบนาร่าติ๊กถูก แสดงว่าถูกคอควายแล้วนักเรียน เฮ้ยกอไก่ผิดตัด choice เลยนักเรียนกอไก่ผิดไปแล้วเขาถามว่าข้อใดถูก ตัด choice ก็เถอะสมมติรู้แค่นี้ สมมติรู้แค่นี้ ตัดกอไก่ทิ้งเพราะงั้นกอไก่ไม่ถูกตัด choice ไหนทิ้งว่า ขีดทิ้งไปเลยขีดค่าไปเลยปึ๊บ เรียนขีดค่าก็คือขีดไปเลยนะอย่าไปกากอไก่นะ เห็นไหม เฮ้ยนี่ก็มีกอไก่ค่าทิ้งหมดทุกตัวเลย ถูกทุกข้อหมดเลยไม่ถูก จบแล้วคุณเธอ ไม่ต้องคิดอะไรต่อแล้วฮะ ยังไม่ทันทำยังไม่ได้ทันได้ใช้ความรู้เลย อ่านต่อการเคลื่อนที่ในแนวระดับไม่มีผลต่อแนวดิ่งนักเรียน อันนี้จริงนะฮะเพราะว่า แยกกันคิดได้ นักเรียนจะไปแกน x ก็ไปแกน x จะไปแกน y ก็ไปแกน y ก็คือแยกคิดได้เลยนะครับแยกคิดได้เลย ที่ตำแหน่งสูงสุดมีอัตราเร็วน้อยสุด นักเรียนไปดูที่ตำแหน่งสูงสุดครับมันน้อยสุดจริงไหม ที่ตำแหน่งสูงสุดนะตืดตืดตืดหน่อยไปดูซิรูปนี้สำคัญมาก ที่ตำแหน่งสูงสุดอัตราเร็วน้อยสุดแกนไหนเธอก็ต้องถามโจทย์กลับว่าแกนไหนมันมีสองแกน ถ้าเป็นแกน y เนี่ยน้อยสุดใช่แต่แกน x ไม่ได้น้อยสุดนะ เพราะนั้นถ้าตอบอันนี้ ไม่ถูก ไม่ถูกเพราะว่า เธอก็มีความรู้นิดนึงนะว่าแกน y นะครับ vy เท่ากับ0นะครับ แกน x มี vx อยู่เพราะนั้นถามว่าน้อยสุดไหมมันไม่ได้น้อยสุดอะ อัตราเร็วไม่ได้น้อยสุดแกนไหนนะครับ ข้อ2ครับข้อใดไม่เป็นจริงนะครับข้อใดไม่ถูกเกี่ยวกับ projectile นะครับ อันที่1เป็นการเคลื่อนที่2แนวพร้อมๆกันใช่เพราะมันมีทั้งแกน x แกน y นะครับ เวลาในการเคลื่อนที่ทั้งสองแนวมีค่าเท่ากันที่ครูเล่าให้ฟังเมื่อกี้เนี่ย เตะไป ปล่อยลงมากับเตะไปข้างหน้า จะตกถึงพื้นพร้อมกัน แรงลัพธ์ที่กระทำวัตถุมีค่าเป็นศูนย์อะไรคือแรงลัพธ์วะ ความเร็วต้นในแนวดิ่งความเร็วต้นในแนวดิ่งอาจเป็นศูนย์หรือไม่ก็ได้ นักเรียน เหลือ3กับ4โมงแล้ว ความเร็วต้นในแนวดิ่งอาจเป็นศูนย์หรือไม่ก็ได้นักเรียนไปดูแนวดิ่ง แนวดิ่งเป็นศูนย์ได้ไหม นี่นักเรียนดูรูปนี้เลยฮะอันนี้ชัดเจนเลยอันนี้มีแต่แกนราบเนาะอันนี้แกนดิ่งมีไหมฮะแกนดิ่งเนี่ย Vy เป็นศูนย์นะ ได้ฮะ แกน y เป็นศูนย์ได้คือไม่ได้เตะช้อนเข้าไปอ่ะแต่ว่าไปข้างหน้ามันก็ไปเป็น projectile เหมือนกัน เพราะนั้น Vy เป็นศูนย์ได้ เป็นศูนย์หรือไม่ก็ได้อันนี้ใช่เพราะนั้นเหลือข้อเดียวที่ผิดนะครับแล้วทำไมแรงลัพธ์มันไม่ใช่ศูนย์ล่ะนักเรียนสมมตินักเรียนเตะจาก projectile ไปเนี่ยนะครับ วัตถุขึ้นไปบนอากาศตึ๊ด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  ตอนที่วัตถุลอยอยู่ในอากาศเนี่ยนักเรียน เอ๊ะมันมีแรงอะไรกระทำหรือเปล่า ตอนที่มันลอยอยู่นะ ให้ทายว่าตรงนี้มีแรงอะไรกระทำตรงนี้ มีหรือไม่มี
แรงโน้มถ่วง
เก่งมากมี mg อยู่แรงโน้มถ่วงใครวะเนี่ยเฟรมเหรอ
ครับ
ควรเรียนวิชานี้เพิ่มอีก10หน่วยกิต ผู้เชี่ยวชาญ มี mg อยู่เพราะนั้นไม่ใช่ศูนย์ ถึงตอนแรกเธอจะออกแรงเตะมันก็มีแรงเตะในตอนแรก แต่พอไปอยู่ในอากาศปุ๊บแรงเตะที่เธอเตะมันก็ไม่มีละเธออย่าไปเขียนว่าแรงเตะยังมีนะไม่มี มีแค่ mg และข้อที่3สุดท้ายสุดท้ายจริงสุดท้ายจริง ถ้าโยนวัตถุออกไปทางหน้าต่างไม่คิดแรงต้านอากาศปริมาณใดเป็นศูนย์ขณะที่วัตถุยังลอยอยู่ โอ้รูปนี้เลยรูปนี้เลย ปริมาณใดเป็นศูนย์นะครับขอรูปเดิมเอง ความเร่งในแนวระดับนักเรียนไปเปิดดูซิแนวระดับก็คือแนวแกน x เนี่ยครับแกน x จริงไหมแกน x เป็นศูนย์จริงไหมไปมองซิ ความเร่งแนวแกน x เป็นศูนย์จริงไหม โอ้ชัดเลย ความเร็วในแนวระดับเป็นศูนย์หรือเปล่า เป็นศูนย์ไหม ปริมาณใดเป็นศูนย์นักเรียนความเร็วในระดับก็คือ vx มีนะฮะ vx ไม่ได้เป็นศูนย์นะเนี่ยดูรูปนี้ vx ยังมีอยู่นะฮะมีทุกจุดเลยฮะไม่ได้เป็นศูนย์เพราะฉะนั้นอันนี้ ผิดไปก่อน ความเร่งในแนวดิ่งนักเรียนความเร่งในแนวดิ่งเป็นศูนย์จริงไหมนักเรียนไปดูซิแนวดิ่งความเร่งเท่ากับเท่าไหร่ตึ๊ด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  ความเร่งแนวดิ่งคือตัวนี้ว้ายมันไม่ใช่ศูนย์เธอมันคือ g อ่ะไปโวมันก็ผิดไป อ่ะมันไม่ใช่อ่ะมันคือ g ความเร็วในแนวดิ่ง ความเร็วในแนวดิ่งเป็นศูนย์ไหมนักเรียนไปเปิดดูซิความเร็วในแนวดิ่งเป็นศูนย์ไหม ไปดูรูปมาโอ้โหมี เฮ้ยแต่ที่ตำแหน่งนี้ไม่มี ตรงนี้มีตรงตำแหน่งนี้มีอ่ะเหลือสองข้อตอบแล้วเนี่ย ที่เอาชัวร์จริงๆนะที่ชัวร์จริงๆนะที่ตำแหน่งที่มัน เป็นศูนย์จริงๆคือข้อหนึ่งนักเรียนเพราะความเร่งแกน x ยังไงก็ไม่มีฮะ ax เท่ากับศูนย์นะ อันนี้ไม่มีชัวร์ๆแต่แนวดิ่งจะเป็นศูนย์ได้ก็ต่อเมื่ออยู่ที่ตำแหน่งสูงสุดเท่านั้นแต่เขาไม่ได้บอกว่าอยู่ที่สูงสุดไง อ่ะจบนะครับ